การจำแนกพืช หากจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ จะสามารถจำแนกได้เป็น2ประเภท ได้แก่ พืชไม่มีดอก และพืชดอก พืชไม่มีดอก เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบส่วน คือมีราก ใบ ลำต้น แต่ไม่มีดอก ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ ตัวอย่างพืชไม่มีดอก เช่น ปรง เฟิร์น ผักแว่น พืชดอก เป็นพืชที่มีส่วนประกอบครบส่วน คือมีราก ใบ ลำต้น และดอก เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ สามารถใช้ลักษณะของราก ลำต้น และใบ เป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มพืชได้ ตัวอย่างพืชดอก เช่น กุหลาบ ชบา ทานตะวัน พืชดอก จำแนกได้โดยใช้ลักษณะของราก ลำต้น และใบเป็นเกณฑ์ ได้เป็น2กลุ่ม ได้แก่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยงคู่ เรามาดูลักษณะแรกกันค่ะ ราก พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีระบบรากฝอย พืชใบเลี้ยงคู่ มีระบบรากแก้ว ลำต้น พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีลำต้นเป็นข้อปล้องชัดเจน ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่ มีลำต้นเป็นข้อปล้องไม่ชัดเจน ใบ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีลักษณะใบเรียวแคบเป็นเส้นขนาน พืชใบเลี้ยงคู่ มีลักษณะใบกว้าง เส้นใบเป็นร่างแห นอกจากนี้ยังสามารถสังเกตได้จากจำนวนกลีบดอก พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีจำนวน3กลีบ หรือทวีคูณของ3 ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่ มีจำนวน 4-5 กลีบ หรือทวีคูณของ 4-5 ในลักษณะที่กล่าวมานั้น เป็นลักษณะที่สามารถสังเกตได้โดยง่าย ส่วนการสังเกตจากใบเลี้ยงนั้น พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีใบเลี้ยง1ใบ ในระยะที่งอกออกจากเมล็ด ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่ มีใบเลี้ยง2ใบ ในระยะที่งอกจากเมล็ด สรุป เมื่อจำแนกพืชโดยใช้ดอกเป็นเกณฑ์ จะจำแนกได้เป็น2ประเภท ได้แก่ พืชไม่มีดอก และพืชดอก ส่วนพืชดอกสามารถจำแนกได้โดยใช้ลักษณะของราก ลำต้น ใบ และจำนวนกลีบดอกเป็นเกณฑ์ได้เป็น2กลุ่ม ได้แก่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยงคู่